วันนี้จะทำเมนูไข่เจียว แบบเป็นไข่เจียวนุ่มๆ ไข่เจียวธรรมดาเลยนะ ก็จะใช้ไข่ไก่ 3 ฟอง แล้วก็เกลือ ผงปรุงรส ก็คือแค่ 2 อย่างเหมือนเดิม หลังจากที่เราเตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้ว เราก็จะมาตอกไข่ใส่ถ้วยกันเลย หลังจากที่เราตอกไข่ใส่ถ้วยจานเสร็จแล้ว เราก็มาตีไข่กันเลย หลังจากนั้นเราก็เติมผงปรุงรส ใส่เกลือ แล้วแต่ตามที่ชอบนะ ส่วนผงนัวแล้วแต่ใครอยากใส่ก็ใส่ พอใส่ผงปรุงรสก็โคเรโคเรให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เราก็คือตีแบบจนอะไรนะ มีฟองอากาศเพื่อเวลาเอาไปลงไปทอดไปเจียวจะได้นุ่มหอมอร่อย ตั้งกระทะ พอไฟร้อนได้ที่ เราก็กระทะร้อนได้ที่ เราก็ใส่น้ำมันเลย พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็เทไข่ลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็เบาไฟให้อ่อนลงเล็กน้อย เพื่อให้ด้านล่างสุก แล้วเราค่อยพลิกตัว เราก็จะทดลองดูว่าพลิกข้างๆดูว่าข้างล่างสุกหรือยัง แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยไข่ให้เสมอเสมอกัน จากนี้ก็คือต้องใจเย็นๆนิดๆ เพื่อให้ข้างล่างเหลืองหอมสุกเสมอ เพื่อไม่ให้มีส่วนไหนที่ดิบอยู่เลย เพราะบางคนคือชอบแบบนุ่มๆ บางคนคือชอบกรอบ คือเราก็ฝึกทำแบบที่แบบหอมกรุ่นด้านล่างสุกแล้ว หลังจากนั้นเราก็พลิกอีกด้านหนึ่งลงทันที เสร็จพร้อมเสิร์ฟออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวจัดจานให้สวยงาม เสร็จพร้อมเสิร์ฟ หลังจากนั้นเราก็จัดจานให้สวยงาม นี่ เสร็จแล้วก็ออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จัดผักเครื่องเคียงกันอีกเล็กน้อย ก็แค่นี้ก็น่ารับประทานแล้ว นี่ หลังจากนั้นเราก็ทำพริกป่นน้ำปลามะนาวแค่นี้จริงๆ วันนี้ผักเครื่องเคียงเราใช้เป็นโหระพานะ โหระพานี่เราเก็บจากสวนของเราเองเลยนะ แล้วก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟออกมาประมาณนี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่กับซีรีส์ไข่ของเรา